คิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า สบาย หนุ่มสาวมากันเป็นคู่หนูหนูมากับป้าบา บางคนก็มาคนเดียวแม่ใช้เดี่ยวไม่เห็นแฟนมาขอบคุณที่ยังพร้อมหน้าผมอยากบอกว่ารักทุกคนเลย
ครับสำหรับวันนี้นะครับนอกเหนือจากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราแล้วนะครับ เรายังมีผู้สนับสนุนภาค
อื่นด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ อาทิเช่นนะฮะบ้าน900,000และร้านปาติมาครับร้านสุพรตราดจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์กีฬาและชุดพละครับ บริษัทวีคอสจำกัดครับบริษัทเมทาโกคุณทิติรัตน์ทรัพย์เมฆครับบริษัทเอ ขออภัยครับบริษัทอเจริญชัยไซโลจำกัดคุณเจษฎาพรเหล่าสกุลครับ
ค่ะ บริษัทจุฑากิจนานาพันธ์จำกัดนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท